สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pia nuch Channel นะคะ ห่างหายไปนานค่ะ วันนี้ขอรีวิวน้ำยาขนมจีนใต้นะคะ ซึ่งป้านุชทำเองนะคะ นี่คือน้ำยาขนมจีนอร่อยค่ะ และตามด้วยผักหลากหลายชนิดนะคะ เป็นเครื่องเคียงค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องเคียงอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือนี่ค่ะ น้ำอาจาดค่ะ เพิ่มรสชาติขนมจีนของเราให้อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ และนี่พระเอกค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ ชวนเพื่อนๆทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ มาทานกลางวันด้วยกันนะคะ ป้านุชทำไว้หม้อใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หม้อใหญ่เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ พร้อมแล้ว ทานค่ะ ขอบคุณนะคะ